Little bench, unlock it, I'm tired of all of these walkers saying come with me. Wait, it's just about to break.
เอาแล้วครับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพบกับผมนะครับเซฟเซฟครับอ่าลิ้นพันยังไม่เป็นไรอะ ตอนวันนี้ผมก็จะมาสอนทำอะไรวะ สอนทำห้อยหัวเหมือนสไปเดอร์แมนนะ นี่ฮะเดี๋ยวตั้งชื่อตามนี้ก่อนนะฮะ ตอนแรก แป๊บนึงอะ
ก็ต่อดิ
แล้วนี่ครับตั้งชื่อแบบนี้ครับเดี๋ยวหยุดไว้ให้ตั้งก่อนครับ อ่าตั้งแบบนี้ฮะ แล้วก็ออกเข้าเกม แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เข้าควรถามไปแล้วแหละ
นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้ากันเลยฮะ แป๊บนึงฮะแล้วแต่มึงอะ อ่ะเข้ามาแล้ว นี่ฮะ เราจะสอนแบบ ไม่ต้องรวดเร็วหรอกครับ อ่าหมูเอาไอ้ที่อ่านไงฮะ แล้วก็ไข่หมูครับใหญ่เปล่าไม่รู้อะ อย่าลืมครับอย่าลืมไม่นี่ฮะ เราจะทำให้พวกสัตว์กลับหัวก็ได้นะครับตั้งชื่อแบบนี้แหละครับ แล้วก็เอาอะไรฮะ เอาเนี้ย เฮ้ยขาดไม่ได้อีกอย่างฮะ นี่ฮะเดี๋ยวฮะ ที่ห่างหายกันไปนานไม่ใช่เลยละสอบครับสอบ เราเด็กเรียนครับไม่ใช่เด็กเกรียนนะครับ ยาหายตัวไหนฮะ ผมก็จิ้มมั่วๆไปเลย แป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ ผมไม่ค่อยถนัดเจอแล้วฮะเจอแล้วฮะ นี่ฮะ เอ้าเราเอาอะไรมาเนี่ย
ออกแล้ว
เอ้าขอโทษด้วยฮะ เอาเชือกฮะ กดผิดฮะกดอีกแล้วฮะ แล้วกดผิดฮะ แป๊บนึงฮะ กดยากโอ้ยกดได้สักทีฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอต่อไม้ก่อน ต่อทำไมเดี๋ยวก็รู้อะ ผมบอกจะสอนทำอะไรนะสอนทำแบบสไปเดอร์แมนใช่ไหมที่มันห้อยหัว เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยทำเอาชีวิตรอดเดี๋ยว part หน้าผมจะเอาชีวิตรอดแล้วรอดูอะ โอ้ยโอ้ย ขออภัยครับ เสียงหัวเราะฮะ คุณนนท์เขาหัวเราะอยู่ฮะ โอ้ย แป๊บนึงฮะ มันเล่นยากเดี๋ยวผมต่อเสร็จกันนะแป๊บนึง เอาฮะ เราได้ต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ หมูเรามาใช้ประโยชน์หมูดีกว่า นี่ฮะ หมูฮะ หมูฮะ แป๊บนึงฮะ ยังฮะ หมูอย่าหนีที่หมู โอ้ย
หมูไม่รักมึงอ่ะ
หมูดื้ออะหมู นี่ แล้วก็ แป๊บนึงฮะ ไหนฮะ โอ้โห สูงเกินไปป่ะ ไม่เป็นไรฮะ สูงเราก็ทำได้ฮะ นี่ฮะ ต้องนองต้องนอง มันก็จะอยู่แบบนี้ นี่ แล้วก็ขี่กันได้เลย ไหนอะเราจะขี่ไง นี่ฮะ ตัวเราก็ได้กลับหัวกันแล้วนะครับ ที่ผมบอกตั้งชื่อเมื่อกี้นี้ ดูดูดู ตึ้งหนึ่ง ตึ้งหนึ่ง เป็นไง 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 เฟี้ยวป่ะครับ เอาแล้วครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย